สวัสดีครับพี่เตอร์
สวัสดีครับพี่ช้างครับ
แล้วก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่าน
ครับผม
นะครับผมมาพบกันอีกแล้ว AppAccThai นะครับ
พี่ช้างเตอร์มาอีกแล้ว
ครับแน่นอนนะวันนี้มี
ครับ
น้องใหม่ของ JBL นะตระกูล
ครับผม
Party Box
อ่ะนะครับ ตัวนี้ก็บางหลายท่านนะอาจจะเห็นมาสักพักแล้ว
ใช่
เมื่อเกิดว่าล็อตแรกสองล็อตแรกที่เข้ามา
เข้ามาจำกัด
รีวิวไม่ทัน
ใช่
สินค้าหมดก่อน
ใช่ครับอ่ะ
ฮะ
ตอนนี้เนี่ยก็บอกเลยว่าเป็นน้องใหม่ที่กำลังมาแรงเลยนะครับ
ใช่ครับ
นะฮะเป็นJBL แบบพกพานะชื่อว่า JBL Partybox Encore นะใช่ไหมฮะ
Essential นะฮะต้องมีคำนี้ด้วย
ใช่ครับ Encore Essential นะครับ
เพราะว่าหลายท่านนะพี่ช้างนิดนึง
ครับ
มันจะมีตัว Encore มี 2 รุ่นนะฮะ
อ่ะยังไง
ก็มี Party Box Encore
ครับ
ตัวนั้นจะมีไมโครโฟนแบบ wireless ให้ 2 ตัว
ครับ
แล้วก็จะมีไฟ LED แถบข้างเหมือน Party Box 710
ครับ
แต่ถ้าเป็นตัวที่เข้ามาในไทยตอนนี้นะพี่ช้างคือ
ครับ
Party Box Encore Essential นั่นเอง
Essential นะครับ
ตัวนี้คือไม่มีไมโครโฟนแถมมานะ
ครับ
แล้วก็ไม่มีไฟด้านข้างด้วย
ใช่แต่เสน่ห์ของตัวนี้นะบอกเลยว่าสินค้ามาปุ๊บไปเร็วมากพี่เตอร์เพราะอะไร
นะครับ ใช่ครับ
รูปร่าง กำลังเหมาะเจาะเลย
มินิมอลเลยสำหรับตระกูล
ใช่
Party Box นะ
ใช่ครับเป็นทรงลูกเต๋าเลยนะครับ
น่ารักมาก
มาพร้อมพลังเสียงขนาด100 วัตต์นะครับ
100 วัตต์ RMS นะ แล้วก็บอกเลยว่า
นะฮะ
boost เบสนี่ก็หึ่มเกินตัวจริงๆ
เกินตัว
เกินตัวมากๆเลย
นะครับด้วยรูปลักษณ์หน้าตารูปทรงที่ไม่ได้ใหญ่โตมากนะครับอ่ะมาไล่เรียงสเปคกันหน่อยนะครับ
นะฮะ ครับผม ครับผม
ตัวนี้เนี่ยมาพร้อม Bluetooth
5.1 ครับ
5.1 นะครับผมแน่นอนคนก็คงอยากรู้ว่าเฮ้ยพี่แบตเตอรี่เนี่ยมันใช้งานได้ขนาดไหนครับพี่
ฮะ ครับผม
นะครับตัวนี้แบตเตอรี่ใช้งานได้ประมาณ
6 ชั่วโมง
6 ชั่วโมงนะฮะ
ครับผม
นะครับนะฮะแล้วก็6 ชั่วโมงนี้ขึ้นอยู่กับความดังนะ
ตัวนี้ผม test มาแล้วครับพี่ช้าง
ยังไง
เปิดอัดสุดๆ แล้วก็เปิดไฟด้วย
ครับ
2 ชั่วโมง
2 ชั่วโมง
เอาอยู่สนุกสบายๆเลย แบบสนุกๆ
หมด
เปิดโหมด boost เบสด้วย
ก็คือแบตหมด
ประมาณ แบตหมดฮะประมาณ
นะก็คือได้เต็มที่2 ชั่วโมงก็คือทั้งไฟ
2 ชั่วโมง อัดสุดเลย ทั้งไฟ ทั้งเสียง แล้วก็ boost เบสด้วย
ใช่เพราะว่าตัวนี้เนี่ยเขามีไฟ
ครับผม
นะครับก็ส่วน6ชั่วโมงเนี่ยก็จะประมาณเสียงมาสัก 50-60 70%
ใช่ แล้วก็ปิดไฟด้วย
นะครับใช่นะครับ
นะครับ อยู่ที่แบบโหมดที่เราใช้ด้วยนะฮะ
แน่นอนนะครับนอกจากนี้แล้วเนี่ยตัวนี้มาพร้อมฟังก์ชันที่น่าสนใจอย่างหนึ่งก็คือ TWS
โอ้โห นะ ตัวนี้ขาดไม่ได้เลยเพราะว่าเขาเป็นไซส์มินิมอลนะ
ครับ
ถ้าแบบว่ามี 2 ตัวนี่บอกว่าอยู่ในงบประมาณนะ แล้วก็ได้มิดิสโลแบบเพราะๆด้วย
ครับ ครับ
แล้วก็ฟังก์ชันมันหลากหลายกว่านั้นอีกนะพี่ช้างตัวนี้
มีอะไรบ้าง
บอกเลยว่าตัวนี้ที่เด็ดสุดเลยก็คือแอปที่ใช้ในการควบคุมตัวลำโพงนั่นเอง
เขามีแอปมาให้
ใช่ สนุกมากๆเลยนะครับ
นะครับ
เพราะแอปนี้ปรับได้ทั้งเสียง
นะ ครับ
ทั้งแสง แล้วก็คาราโอเกะ
โอ้โหครบเลยนะครับ
ใช่ครับก็คือมันจะมี pad คาราโอเกะปกติจะอยู่ในตัว 310 นะ ที่กดแล้วมีเสียงแตรเสียงตบมืออะไรเงี้ย
ฮะ ครับ
ตัวนี้มันอยู่ที่แอปเลย
ครับผม
นะฮะ
นะทีนี้แน่นอนฟังก์ชันหนึ่งที่ทุกคนคงชื่นชอบนะแน่นอนก็คือมีช่อง USB
ใช่
เสียบแฟลชไดรฟ์
เล่นได้ MP3 WMA ได้ด้วย
ใช่
โอ้โห
นี่นะคือพูดง่ายๆว่าเปิดเพลงโดยที่ไม่ต้องเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนก็ได้นะ
นะ
โดยการใช้เพลงที่เซฟมานะไม่ว่าจะเป็น
ครับผม
MP3 หรือไฟล์ WMA หรือ ไฟล์ Wave นั่นเอง
ใช่ครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะหน้าที่อย่างตัวช่องนี้พี่ช้างเป็น
นะครับ ครับ
power bank ได้ด้วย
เป็น power bank ในตัวนะครับ
อ่ะนะครับเผื่อฉุกเฉินนะ
นะฮะ ต้องมีคนถามต่ออีกแล้วว่าต่อไมค์ต่อกีตาร์ได้ไหม
ครับ เสียบได้เลยแต่มีรูเดียวนะให้เลือกเอาใดอย่างหนึ่งนะ
มีช่องเสียบไมค์ให้นะ
นะ ครับผม
แต่ไม่มีไมค์แถม
ใช่ครับ
นะครับนะก็ใครชอบร้องคาราโอเกะตัวนี้ก็ตอบโจทย์
ใช่ครับแล้วก็ปรับ
นะ
Echo ไมค์คือปรับที่แอปได้เลย นะครับปรับได้
แล้วกีตาร์ล่ะเสียบได้ไหมเนี่ย
ก็ต้องไม่ใช้ไมค์ฮะก็เปลี่ยนเป็นกีตาร์เลือกสวิตช์โหมดเอา
อ๋อคือช่องเดียวกันแสดงว่าเป็นช่อง
มีรูเดียว ครับผม
ขนาด 6.2 มิลหรือเปล่า
อ่ะครับผมนะ
ใช่นะครับก็คือว่าช่องนั้นน่ะเสียบได้ทั้งกีตาร์แล้วก็ได้ทั้งไมค์แบบสาย
เลือกอย่างใดหนึ่งนะอย่าหลายใจ
แต่ว่าสวิตช์เอานะครับ
ครับผม
นะฮะ
นะ อ่ะตัวนี้ไล่เรียงสเปคกันละเอียดนิดนึงแล้วกันนะตัวนี้กันน้ำระดับ IPX4 เฉพาะวางแนวตั้งเท่านั้นนะ
ครับ
ฮะเราก็ต้องปิดคลิปด้านหลังด้วย
ครับ
นะครับแล้วก็ที่สำคัญด้านหลังเขามีท่อเบส reflect นะ ระวังน้ำเข้าด้วย
อืม
นะครับแล้วก็ที่สำคัญคือระวังสิ่งมีชีวิตเข้าไปด้วยพี่ช้างที่ผ่านมาคือตระกูลปาร์ตี้เจอปัญหาเยอะมากคือหนูเข้า
อืม หนูเข้า
แล้วมันไปเรียกว่าฉี่หนูนะมันเป็นทำให้บอร์ดเกิดออกไซด์แล้วมันซ่อมไม่ได้
ครับ ก็
ดูแลกันดีๆด้วย
ทำให้เป็นสนิม
ใช่ฮะ
นะครับเพราะว่าตัว reflex เบสท่อเบสเขามันใหญ่
มันใหญ่แล้วก็ไม่มีอะไร
มันไม่มีอะไรกันน่ะ
ไม่มีตะแกรงด้านในด้วยนะทะลุทะลวงเลย
อารมณ์แบบเหมือนเป็นบ้านให้หนูได้เลย
ใช่คอนโด <laughs> นะ
นะครับ นะฮะ
ก็ตัวนี้ตอบสนองความถี่นะพูดถึงสเปคกำลังขยายกันดีกว่าพี่ช้าง
ครับ
ก็คือภาคขยายคลาส D ขนาด100 วัตต์ RMS นะฮะแล้วก็ประกอบด้วยตัววูฟเฟอร์นะด้านหน้าเห็นอยู่เลยเนี่ย
มี
5.25 นิ้วตัวหนึ่งแล้วก็มี tweeter 1.75 2 ตัว
ไฟที่เห็นก็มีโชว์ตรงนี้แหละฮะตรงกลมๆตรงบูฟเฟอร์นั่นแหละ
ใช่แล้วก็ปิดเปิดได้นะครับตัวนี้เลยนี่ฟังก์ชันเราพูดเกือบครบแล้วนะครับนี่ดูกล่องอันนี้ของแท้สังเกตนิดหนึ่งนะพี่ช้าง
ยังไง
ถ้าของแท้จะมีสติกเกอร์ add ไลน์ของมหาจักรเป็นเพื่อนนะ
ครับ
แล้วก็สามารถลงทะเบียนแล้วก็รับประกันเพิ่มอีก3 เดือนด้วย
ครับ
สำคัญมากนะตรงนี้นะครับ
ซื้อสินค้าออนไลน์ก็ต้องบอกดูนิดนึงนะระวัง
ใช่ครับนี่ตระกูลปาร์ตี้เรามาดูของจริงกันดีกว่านี่ผม
ครับ
unbox ไปรอแล้วนะเพราะว่า
ใช่เนี่ยผมก็รออยู่นะเดี๋ยวคุณผู้ชมอาจจะคิดว่าเอ๊ะมันรีวิวแบบมีแต่กล่องไว้เฮ้ยตัวจริงไปไหนวะนี่ตัวจริงอยู่นี่นะครับ
นะฮะ ขออนุญาตกล่องเนี่ยหลบดีกว่านะ
นะฮะ
ผมขออนุญาตวางข้างๆนะครับ
นี่ครับ
นี่เลยถ้าท่านซื้อไปก็จะได้ตัว
นี่ฮะ
Party Box อย่างนี้1ตัว
ครับ
นะแกะออกมาแล้วก็จะมีกล่องตัวนี้ แถมมา1กล่องนะในกล่องมีอะไรบ้าง
ครับมาดูกันเลย
เป็นที่บอกเลยหลายท่านสงสัยว่าใช้อันไหนดี นะฮะวันนี้บอกเลยว่าทาง มหาจักรเขาคงรู้ปัญหาที่เกิดขึ้นนะ
ครับ
ครับ ปกติมาตรฐานมกของไทยเรื่องปลั๊กไฟเนี่ยนะครับ มันก็จะมีปลั๊กอาจจะคล้ายๆกันนะตัว เอาดูที่ตัวเต้าเสียบแล้วกันนะพี่ช้าง
ครับ
หลายไซส์หลายขนาดเหลือเกินนะครับที่เสียบในเมืองไทยได้นะ
ได้
จะมีแบบนี้นะ
ฮะ
นี่ก็3เส้นแล้วนะ มีอีกเส้นหนึ่งนะเสียบเมืองไทยไม่ได้แน่นอนเป็นแบบนี้ ก็คือเขาทำมาแบบว่าขายโซนทวีปเอเชียเลย
อืม ครับ
ก็หลายประเทศนะฮะสำหรับใช้ที่ไทยตัวไหนเอ่ยนี่เลยฮะพี่ช้างเขาจะมีสติ๊กเกอร์ตัวนี้ติดมากับสายไฟเลย
ครับ
นี่เครื่องหมายมาตรฐาน
อ่า
ใช้อันนี้นะฮะที่มีสติ๊กเกอร์สีขาวนี่แปะอยู่ใช้อันนี้
อ่า ครับ
นะครับ ก็ขนาดขามันคือ 3.5 มิลเนี่ยมันจะ match กับปลั๊กไฟบ้านเราเลย
ครับผม
เสียบแล้วจะแน่นบางตัวมันก็ขาเหมือนกันนะแต่ size diameter มันจะเล็กกว่า
ครับ
นะครับอันนี้มันเล็กกว่านะไม่แนะนำนะครับ แนะนำให้ใช้ตัวนี้เลย นะครับ
อ่า
ตัวที่มีสติ๊กเกอร์มอกอยู่นี้
ครับ
นะครับ นี่เลยนะครับ ใช้กับปลั๊กประเทศไทยเลยนะครับ แล้วก็อีกสิ่งหนึ่งที่ให้มานะครับ ตัวนี้อยู่ในกล่องสีขาวนะพี่ช้าง นี่เลยฮะ user manual นะครับ ก็เป็นภาพประกอบสวยๆอย่างนี้เลย
อ่า
นี่เลยทำตามขั้นตอนเลยเป็นรูปนะ
ครับ
ศึกษาดูนิดนึง
ดูจากรูปก็ทำได้เลย
ใช่วิธีกดแบบว่าตัวนี้สามารถกดเปลี่ยนเพลงได้นะตัวนี้นะครับโดยที่กดปุ่มเนี่ยผมเปิดไว้แล้วนะ
นะครับ ครับ นี่
ปุ่มตรงกลางอ่ะผมยืนนิดนึงแล้วกัน ตรงหนอบตรงกลางจะเป็น volume นะ
ครับ
แล้วก็ปุ่มนี้เล่นกับหยุด ถ้ากด2ครั้งไป เพลงข้างหน้ากด3ครั้งย้อนเพลงข้างหลัง
ครับ
นะครับ ตัวนี้ก็มีปุ่ม boost bass ปรับไฟคล้ายๆกัน แล้วก็ตัวนี้นะครับ
เดี๋ยวต้องมีคนถามว่ามีสายสะพายไหมรุ่นนี้ไม่มีสายสะพายนะฮะ
เป็นเหมือนกระติกน้ำเลยนะหิ้ว
มีหูหิ้วตรงใกล้ๆมือพีเตอร์นั่นแหละหูหิ้วนะครับ
ใช่ครับ ซึ่งตัวนี้ก็ระวังนิดหนึ่งพี่ช้าง
ครับ
โดนน้ำมันขังน้ำมาอย่างดีเลย
อ่า
เพราะว่าตัวนี้ก็เป็นบล็อกพูดง่ายคือพลาสติกนะ
ครับ
จับตรงนี้ถ้าน้ำขังเยอะมันอาจจะซึมลงไปข้างใน
นะครับ
ด้านหลังนะครับ
นี่ครับไอ้ตรงท่อนี่แหละฮะที่เป็นท่อ
นี่
reflex base ใหญ่ๆเนี่ยที่ว่าต้องระวังนิดนึงนะ
ใช่ ครับผม
ถามผมเนี่ยวิธีเก็บก็ไม่ยากครับเวลาเก็บก็หาอะไรยัดปิดรูไว้หน่อย
หรือไม่ก็ใส่ถุงก็ได้เนาะหรือตอนนี้ก็มีกระเป๋าแบบ
ใช่
ขายด้วยนะ
แต่ถ้าถามผมเนี่ยก็หาอะไรอุดไว้อะดีสุดละ
อ่ะครับผมตัวนี้เป็นคลิปสำหรับเสียบ
นะครับ
power cord นะเสียบปลั๊กชาร์จนั่นเอง
ครับ
ใช้เวลาชาร์จประมาณ3ชั่วโมง
อ่า
นะครับ นี่เลย ถ้าไม่ใช้ก็ปิดไว้นะ นี่ตรงนี้นะครับ ถ้าใช้เสร็จก็ปิดไว้นะครับหรือว่าจะชาร์จไปฟังไปก็ได้นะตัวนี้
ครับ อ่า
นะครับ ส่วนด้านบนนี่ อ่ะผมออกมาด้านนี้ดีกว่าจะให้เห็นชัดๆ
ด้านหลังเนี่ยก็จะเป็นตัวเนี่ยตัวตรงปุ่มด้านบนเป็นรูกลมๆขนาดเนี่ยฮะที่เสียบไมค์เสียบกีตาร์ได้
ฮะ ใช่ครับ ตัวนี้ก็เป็นเสียบไมโครโฟนนะครับ ตัวนี้เสียบไมโครโฟนในทางตัวนี้ นะครับ ตัวนี้ปกติถ้าเป็นรุ่นที่อีกตัวหนึ่งมันจะมีเสียบกีตาร์ได้จะเลื่อนสวิตช์ได้
ครับ
ตัวนี้น่าจะ support เฉพาะไมโครโฟนมีช้างโทษที
โอเค
นะครับ support เฉพาะไมโครโฟน
งั้ น แก้ข้อมูลนิดหนึ่งก็คือรุ่นนี้เสียบได้เฉพาะ
ไมโครโฟน
ไมโครโฟนอย่างเดียวนะครับ
เพราะว่าถ้ารุ่นที่เสียบกีตาร์ได้เขาจะเลื่อนมีสวิตช์ให้เลื่อนนะเป็นกีตาร์เพราะว่าตัว
อ่า
preamp ข้างในจะ ความต้านทานจะไม่เหมือนกัน
ครับ
นะครับตัวนี้เสียบไมโครโฟนนะครับแล้วก็ตัวนี้ปรับ gain หยาบนะครับปรับละเอียดก็ปรับที่
ครับ
knob ตรงนี้นะครับ
อ่า
แล้วตัวนี้ USB ที่บอกไว้เป็น power bank แล้วก็เล่นเพลง
อ่า
MP3 นั่นเอง
ครับ
นะครับแล้วก็ตัวนี้ input 3.5 มีให้นะครับแล้วก็ปุ่มเชื่อมต่อ
อ่า
2 ตัวอยู่ตรงนี้
ครับ
กดครั้งเดียวแล้วกดอีกตัวหนึ่งเดี๋ยวมาต่อกันเองแล้วก็ค่อยเชื่อมต่อ
อ่า
Bluetooth ที่สมาร์ทโฟน นี่เลย ครบครัน
นะครับ
นี่ด้านหน้าที่คุยไว้ที่บอกไว้นะครับวูฟเฟอร์นี่เลยขนาด 5.25 นิ้วนะ
ครับ
1 ตัวแล้วก็นี่ tweeter 1.75 นิ้ว 2 ตัวนะครับนี่
อ่า นะครับ
เสียงใสๆเลยนะครับ
อ่า ทีนี้ไซส์ขนาดนะครับตัวนี้
ฮะ
กว้างยาวลึกยังไงนะครับน้ำหนักเท่าไหร่
ก็ตัวนี้ความสูงตัวนี้ประมาณ 32 เซนนะ
ครับ
กว้างตัวนี้กว้างด้านหน้าประมาณ 27 เซน
ครับ
ส่วนด้านข้างนี่ 28 เซน
ครับ
นะครับน้ำหนัก 5.9 กิโลก็ประมาณ 6 กิโลนะ
ครับ
ก็ กำลังดีนะเทียบกับไซส์เทียบกับขนาดนะครับ นี่ด้านข้างมีเครื่องหมายตกใจของ JBL เท่มากเลย
อ่านะฮะ
เป็นอะไรที่มินิมอลนะก็คือแบบว่าเสียงเบสก็หึ่มเกินตัวจริงๆ
ก็เป็ นรุ่นที่ได้รับความนิยมค่อนข้างจะเยอะเหมือนกันนะสำหรับ JBL ตัว
ครับผม
Encore Essential ตัวนี้นะครับ
ครับผม
นะฮะด้วยผมคิดว่าน่าจะเป็นด้วยรูปทรงเขานั่นแหละนะครับ
ถ้าเทียบเสียงพี่ช้างถ้าหลายคนนะที่เล่น ลำโพงแบบสไตล์พกพาแบบแคมปิ้งอะไรอยู่เนี่ย
ครับ
ถ้าไซส์ประมาณนี้นะแต่ก่อนก็คงจะมีคนที่เล่น GoPlay
ครับ
GoPlay mini อะไรเงี้ย
อ่า
ตัวนี้บอกเลยว่าพลังเสียงและความกระหึ่มนี้ขึ้นอีกเท่าตัวเลย
ใช่
กลางแจ้งนี่เสียงเบสไม่ drop เลยนะ
ลืม GoPlay ไปเลย
ลืม GoPlay ไปเลย GoPlay กลางแจ้งนี่เสียงเบสก็หายไปฮะ
เพราะอะไรรู้ไหม เพราะว่าราคาเปิดตัวเท่ากับ GoPlay เลยตัวนี้
ใช่
นะครับ ตัวนี้พูดถึงราคาก็พูดเลย ตัวนี้ราคาอยู่ที่ 12,900 บาท
ให้ฟังก์ชันมาครบๆแบบนี้
ใช่สินค้าเนี่ยบอกเลยว่า
ฮะ
JBL ของแท้แน่นอนนะครับสำหรับแอปไทย
ครับผม ฮะ
นะฮะ ทีนี้มาลองฟังกันหน่อยดีกว่าไหมสเปคทุกอย่างไล่เรียงกันหมดแล้วนะครับ
ครบแล้วนะฮะ
นะฮะ ก็เดี๋ยวมาลอง ให้พีเตอร์เชื่อมต่อส่วนแอปพลิเคชัน
เดี๋ยวเล่นให้ดู
โอเคงั้นมาโชว์หน่อยสิ
นะครับ
มาเลยมาเลยฮะทางนั้นก็มาเลยนะ มาดูแอปกันเลย
อ่ะ ตรงนี้นะครับแล้วก็เดี๋ยวผมจะเชื่อมต่อแล้วก็เล่นเพลงแล้วก็จะเล่นแอปไปพร้อมกันเลย
พีเตอร์โชว์แอปที่หน้า
สักครู่นะแป๊บนึงพี่ช้าง
เดี๋ยวเปิดแอปโชว์หน่อยฮะ
อ่ะ ตรงนี้ของผมเป็น Android นะฮะ
ครับผม
แอปตัวด้านบนนะครับ JBL นี่เลย
JBL เดี๋ยวให้สักครู่ครับ
นี่นะครับ
นี่นะฮะ
ผมเปิดแอปขึ้นมาปุ๊บ
JBL ขึ้น
ครับผม
ให้มัน search หา
search หาตัวนี้คือผมเชื่อมต่อ Bluetooth กับตัว Encore ตัวนี้แล้วนะครับ
ต้องเชื่อมต่อ
นี่
Bluetooth ใช่ไหม
เชื่อมต่อ Bluetooth ก่อนแล้วค่อยเปิดแอป
อ๋อ ต้องเชื่อมต่อ Bluetooth ก่อนนะครับ แล้วก็เปิดแอป
ใช่ครับนี่
แสดงว่าแอปไม่ได้เป็นตัวค้นหา
ใช่ครับ
ก็คือเราต้องเชื่อมต่อ Bluetooth ก่อน
แล้วก็เปิดแอปขึ้นมา
แล้วมันจะค้นหาอีกทีนึง
ใช่
ครับผม
เจอแล้วนะครับตัวนี้ก็มันจะบอกเลยว่าแบตเตอรี่ที่ตัวลำโพงอยู่ที่ 77%
ครับ
หน้าจอถัดมาก็เป็นไฟ
เลือกได้
นะครับนี่สีแดง นี่ออกสีน้ำเงิน
อันนี้เป็น Ambient Light นะ
ใช่ครับ
ไม่ใช่ดิสองสีเองนะครับ
ก็ ambient ก็คือ custom ได้ตรงนี้นะพี่ช้าง
อ๋อโอเคโอเค
ปิดเปิดแฟลชได้นะครับแฟลชปิดได้แล้วไฟวงกลมก็ปิดเปิดได้
อ๋อโอเค
แล้วแต่ชอบนะฮะ ทีนี้เด็ดสุดที่ตรงนี้พี่ช้าง
โอ้มี Equalizer แบบ linear ด้วย
Equalizer แบบ linear ด้วย ชอบอยู่ไหนปรับเองเลยเสียงกลางเสียงแหลมอะไรเงี้ย
เอ อนะเจ๋งเลยนะครับ
นะฮะ แล้วก็ boost bass
นะ
ปิดเปิดได้เลยนะตรงนี้นะครับ นี่เปิดเป็นแบบเบสลึกหรือว่าเบสแบบกระแทกนะ
นี่ แล้วแต่ชอบ
แล้วแต่ชอบนะครับ เล่นกับหยุดได้เลย
ครับ
นะครับ ระดับเสียงของตัวลำโพงไม่เกี่ยวกับตัวด้านข้างของโทรศัพท์นะ
ครับ
ก็เพิ่มตรงนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็ DJ Sound นี่พี่ช้าง
เหมือนเดิมเหมือนเดิม
เหมือนเดิมนะฮะ แล้วก็จะมีเอฟเฟกต์คาราโอเกะนี่ก็มีเสียบไมค์นะ ปรับ Echo ปรับเบสของไมโครโฟนได้เลย เด็ดจริงๆนะฮะ คือให้มาไปไม่ห่วงของเลยผมกดผิด นะฮะ นี่เลย แล้วก็ที่สำคัญตัวนี้พี่ช้าง กรณีที่เราปิดลำโพงไว้นะ
ครับ
มันจะมีปุ่มให้เปิดแอปขึ้นมาแล้วให้เปิดลำโพงได้ด้วย
อืม
เปิดลำโพงจากแอปได้ นะฮะ ตัวนี้ว่าเด็ดจริงนะครับ อ่ะ เราลองเล่นเพลงกันสักหน่อยนะพี่ช้าง
มาลองดูกันนะครับ
นะครับ อ่ะ สักเพลงนะ ลองฟังดูแล้วผมจะเปลี่ยน
And tell me you won't give up. You're getting better. You're looking better. We worth it. And please don't stop looking me that way. You're freezing my veins. And now I'm ready to start, 'cause you make me fly. Oh. And now I'm ready to start, 'cause you make me fly. Oh. 'Cause you make me better, better. You make me feel better, better. I'm already falling, falling. You got me crazy, crazy. You make me better, better. You make me feel better, better. I'm already falling, falling. You got me crazy.
นี่ฮะ เมื่อกี้ก็พีเตอร์ก็เล่นแรปไปด้วย โชว์ไปด้วยนะครับ
ฮะ
แล้วก็ แนวเสียงบอกสไตล์ JBL นะ ผมว่าเรื่องคุณภาพเสียงก็ไม่ต้องพูดอะไรกันละ JBL มันก็ตอบโจทย์
ครบครัน ใช่ฮะ
ทุกท่านรู้อยู่แล้วว่า JBL ก็เป็นแบรนด์ระดับโลกอยู่แล้วนะครับเรื่องคุณภาพเสียงไม่ต้องห่วงนะครับ
ฮะ ครับผม ครับ
ห่วงอย่างเดียวคือเวลาซื้อก็ดูนิดนึง ระวังเจอสินค้าปลอมสินค้าเลียนแบบแค่นั้นเอง
อ่า ถูกต้องเลยครับพี่ช้าง
นะครับนะฮะก็เพราะว่าจากฝั่งพุ่งตรงจากฝั่ง จีนตอนนี้โอ้โหสินค้าปลอมมาในเมืองไทยเยอะมากนะต้อง
แล้วก็ตัวล่าสุดพี่ช้างที่ผมเจอนะ
อะไรผม
โกเพฮะ
โกเพรู้
ในรูปนี่เหมือนเป๊ะเลยฮะ
แต่ตัวจริงเตารีด
เต่าเล็กกว่าฝ่ามือผม
เท่า เล็กกว่าฝ่ามือ <laughs>
890 บาท อย่างนี้ก็มีคนหลงเชื่อนะ
แต่เวลา
ฮะ
บางทีก็โทษไม่ได้นะคือ
รูปของจริงนะแต่ของมาเนี่ยเท่าฝ่ามือ 890บาท
มันก็โทษไม่ได้ครับเพราะว่าคนเราเวลาเห็นอะไรที่มันถูกมันก็ใจก็ไปเกือบ
ฮะ
100% แล้วซื้อมาก่อน
ฮะ 9/9เล่นไปซะ
นะครับ นะครับก็ระวังนิดนึงนะครับเพราะว่า
<laughs> นะฮะ ใช่ใช่ครับผม
ตอนนี้บนโลกออนไลน์นี่มันมีทั้งสองด้านนะ
ครับ
ด้านดีก็คือ
เป็น
ผู้บริโภคก็อาจจะได้สินค้าราคาไม่แพงแต่ใช่เป็นตัวเลือกนะแต่ด้านไม่ดีก็
ตัวเลือกด้วย ฮะ ของไม่ตรงปก
ผมว่าคนส่วนใหญ่เกือบ 90% น่าจะโดนกันทุกคนอะนะถ้าสายช้อปปิ้งนะ
อ่ะ
เรื่องของ
ใช่ต้องมีบ้างแหละนะฮะบอกเลยว่าดูดีๆ
ใช่นะครับ
นะอย่าเห็นกับว่าราคาอุ้ยถูกจริงๆไม่มีที่ไหนถูกกว่าร้านนี้แล้ว
ใช่ ใช่นะครับ
นะเป็นราคาบังตาเลยนะ
ฮะ
ก็เลยเป็นกรรมมาเลย
คือ เอาง่ายๆครับถ้ามันขายถูกได้อย่างนั้นมันก็ต้องขายทุกร้าน
<laughs> ครับ
นะครับนะก็เอาเป็นว่าตัวนี้นะครับตัว JBL Partybox Encore Essential ตัวนี้เนี่ยราคา
ครับผม
12,900 นะครับ
ครับ
จำหน่ายแล้วที่ AppAccThai แล้วก
รับประกัน 15 เดือนด้วยนะ
็ ใช่แล้วก็ที่สำคัญก็คือว่าตอนนี้สินค้ามันมาเป็นรอบๆนะมันมาไม่เยอะนะครับ
ครับผม ฮะ
ก็ท่านที่สนใจก็อย่าลังเลนะครับเพราะว่าบางทีเนี่ยหมดล็อตนี้แล้วก็กว่าจะมาอีกทีก็นานเหมือนกัน
ใช่ใช่
นะครับนะฮะก็ฝากด้วยสำหรับตัว JBL Partybox Encore Essential เป็นลำโพงลูกเต๋าที่ทรงพลังสุดๆเลยนะฮะ
ครับ
พูดได้เลยว่าสายปาร์ตี้สายคาราโอเกะเนี่ยพกพาง่ายๆไปเที่ยวด้วยนี่ห้ามพลาดเลยสำหรับตัวนี้
ยิ่งอยู่ในห้องนะพี่ช้าง
สุดเลย
สุดเลย
ใช่แล้วถ้าซื้อไป2ตัวแบบเชื่อมต่อกันแบบ
เพราะ
True Wireless นี่โอ้โห จัดคอนเสิร์ตในบ้านแบบสบายๆหรือจัดคอนเสิร์ตแบบเวลาไปเที่ยวต่างจังหวัดนะตัว2ตัวเนี่ยเชื่อมกันแบบไร้สายโหมันมาก
ใช่ครับแล้วก็ที่ร้านเนี่ยผม test ดูคาราบาวเนี่ยพี่ช้าง
ฮะ โอ้โห
เสียงกีตาร์เนี่ยโอ้โห
นะ แน่นอนนะ
เด็ดจริงๆใช่
สไตล์ JBL เขาเสียงสดสดสดอยู่แล้วนะครับ
ครับผม
วันนี้ผมกับพีเตอร์ก็ต้องขอ ฝากตัว JBL Encore Essential ไว้ด้วย
ครับ
นะครับผมวันนี้ต้องกราบขอบคุณที่ติดตามชมรีวิวของเรา
ครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ